Destroy.
ด่านที่สี่แม่โอ้โอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูหลบไงไอ้สัตว์ เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วกูหลบไงวะ
Destroy.
หลบไงไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ มึงให้ใครเล่นเนี่ย
Destroy.
ไอ้เหี้ยกูจะผ่านไหมเนี่ยด่านกูต้องไปอัพเล่นไหม เหลือชีวิตเดียวไอ้ มึงเจอกู
Destroy.
ที่มันยังลดเยอะเหมือนเดิมเลยวะไอ้สัตว์ ช่วยไหมเนี่ย
Lose. Destroy.
คนนี้ไงวะ
Lose.
เดี๋ยวกูต้องไปอัพเลือด
Destroy.
ไม่อยู่ตรงกลางว่ะคน แต่ยากอยู่ดีอะบอกให้ ยากเหี้ยเลยแหละ โอ้ยแล้ววะหมอบแล้วไอ้เหี้ยหนู เอ้าหมอบก็โดนเหรอวะ เอ้า ชิบหาย อาจจะ มือให้ใครเล่น ว่ามันถึงเวลาของ สุดยอดละ มันบินยังไงวะ
Ermac.
อืมแล้วกูแม็กซ์ กูแม็กเต็มเลือดช่วยไหมเนี่ย
Destroy.
เฮีย ยากอยู่ดี เอาไปตัด โดด
Lose.
ไอ้ที่เลือดแม่งไม่ช่วยกูเลยอ่ะ หลายทีขึ้นอ่ะ
Destroy.
กูต้องกระโดดตาม
Lose.
ไอ้เชี่ยมาสวยละ
Destroy.
มันดีไหมเนี่ยไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยฮัลโหล เด้งมาก่อนลูก กูกระโดดไม่ทันไอ้สัส
Destroy. Lose.
หมุนหัวดอยเหี้ย
Lose.
ฮัลโหล
Peacemaker.
เหี้ยโพสวิดีโอไม่ได้ช่วยกูหรอก
Lose.
ไม่ได้เหี้ยโอเค
Destroy.
กูต่อยยับเลยอ่ะเหี้ยไม่ได้ไหมวะ ไม่เหลือเดียวปะ เนี่ยเรา ถ้าเราต่อยยับมันก็ได้อยู่นะ แต่มันต้องต้องเด้งไง เด่นอะ เว้ย เยสโซ นี่กดงี้นี่มา กลับด้านไงเนี่ย ไอ้เหี้ยยากกว่าเดิมอีก กูโดดไม่ทัน <gasps> เหี้ย เอาไงดีกว่าชีวิต มาเดี๋ยวละงานนี้บอกเลย กูตายว่ะเหี้ยดูสภาพละ เหี้ย เตะให้มันเด้งออกมาก่อน โห มาดิสัส ไม่ใช้ร่างวิญญาณได้ไหมแบบแบบป้องกันเลือดเราทำไงวะผมลืมวะนี่ป่ะวะ เดี๋ยวลองก่อนแล้วกันนะ เพื่อจะ save วิญญาณเราได้ save ชีวิต
Destroy.
เฮ้ยได้ว่ะ โหเหี้ยแต่ก็ยากว่ะเดี๋ยวบอกเลย ยากเหี้ยเลยอะเพราะว่าต้องเสียเวลากดอะ กดไม่ได้สัตว์
Destroy.
อย่าเพิ่งกดแล้วกันรอบแรก ดอกแม่งก่อน ต้องกดแล้วแหละเฮีย ไป ที่ผมลืมกด skill แบบตัวลอยด้วย
Lose.
เป็นสิบเป็นร้อยแล้วมั้งไอ้เหี้ย
Destroy.
เหลือเชื่อเลย ไอ้สัตว์กูผ่าน ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยถ้ากูไปใช้เออร์แบกนะ ไอ้เหี้ยกินเค้กอะ ไอ้เหี้ยให้พ่อมึงเล่นนะด่านเนี้ย โอเค ลองไปเล่นกันดูนะครับผมด่าน เดิมบล็อกบัสเตอร์เป็น map สุดท้าย ของ Invasion ซีซั่นนี้ซีซั่นนี้ทาร่านะครับผม ใครมีวิธียังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับผม อืม นะ แต่สำหรับผมผมใช้เออร์แม็กนะ ใช้ตัวอื่นแม่งไม่ถนัดว่ะ ไม่ไหว เออผมเรนเดอร์อาจจะได้มั้ง ไม่รู้นะ แต่ผมไม่ถนัด ถนัดเออร์แม็กน่าจะดีสุดละ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊กรู